สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาจะมา เอาต้นเสน่ห์จันทร์ขาวที่ชำไว้ได้ประมาณสองเดือน หน่อยๆนะครับ จะมาลง กระถางเพาะเลี้ยงด้านนอกนะครับ ก็ต้นก็ค่อนข้างจะมีสองใบแล้วนะครับ ประมาณเบบีครับ เดี๋ยวจะมาลงกระถาง แยกไว้ใส่กระถางเล็ก เลี้ยงข้างนอกต่อไปนะครับผม นี่ก็มีได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ต้นครับสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้นะครับ หนุ่มพนาก็จะมาทำการแยกดู นี่คือ ดินที่เราใช้ปลูกเพาะ ต้นอ่อนนะครับ จะหนักไปทาง ขุยมะพร้าวนะครับ ดินนิดๆพอ ดินประมาณนี้ แล้วเราก็มาแทะดูครับ ครับ นี่ได้สอง ตานี้ได้สองหน่อเลยนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้นะครับ ได้ได้สองสองหน่อนะครับ ได้หนึ่งใบ สองใบครับผมนี้ได้สองหน่อเลยครับสำหรับตานี้นะครับเดี๋ยวหนุ่มพนาจะแยกปลูกนะครับสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้ ก็เลี้ยงพยาบาลกันไปสักพักนะครับ นี่สำหรับต้นเสน่ห์จันทร์ขาว
น้องแหน่เอาไปบ้านแล้วละมั้ง หนูให้น้องแหน่แล้วน้องแหน่เอากลับบ้าน
หนึ่งต้นนะครับ นี่คือต้นเบบีเสน่ห์จันทร์ขาวครับผม ได้หนึ่งต้นนะครับต้นนี้มีคนจองแล้วนะครับตัวนี้เป็นหลวงพ่อจองแล้ว ก็คงเก็บให้เขานะครับตัวนี้ ได้หนึ่งต้นนะครับ นี่คือต้นเสน่ห์จันทร์ขาว เบบีครับที่แยกวันนี้ ตานี้ได้สองหน่อเลยครับ หน่อเล็กหน่อใหญ่ครับ วันนี้คงได้แยกเลยประมาณ สองต้นนะครับ ที่พอจะแยกออกมาจากต้นแม่ที่อบไว้ก่อนหน้าพอไว้ครับ ต้นอื่นแล้วจะเล็กเกินไป กลัวจะไม่รอด อีกหนึ่งตานะครับ ที่จะแยกนี้ ก็มีพอมีรากเดินนะครับ นี่อีกหนึ่งต้นครับที่ ต้นนี้บีมากครับ <laughs> สองต้นนะครับ ส่วนต้นที่สามที่สี่ จะยังไม่แยกครับ เพราะว่าจะอ่อนเกินไป กลัวจะไม่รอด รอให้โตอีกหน่อยนะครับนี่ใบเล็กครับ ครับ นี่คือต้น อ่อนเสน่ห์จันทร์ขาว ที่ เพาะไว้ครับผมนี่คือการผ่าตาที่คลิปก่อนๆทำไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกระถาง เป็นยังไง ส่วนกระถางนี้ก็ยังเล็กครับ อันนี้ก็ทำ ผ่าตาทีหลังครับ นี่ก็ได้ผลเยอะครับตัวนี้ต้นเสน่ห์จันทร์ขาว ในส่วนของกระถางนี้ นี้ก็ยัง แยกออกมาปลูกไม่ได้ครับ ดูน้องจะต้นเล็กจัด รออีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ หนุ่มพนาจะมา สาธิตการแยกหน่อเสน่ห์จันทร์ขาวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง ง่ายๆนะครับ ที่ผมผ่าตาไว้ได้แยกปริมาณได้เยอะนะครับ ยิ่งเสน่ห์จันทร์ขาวตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเยอะมากนะครับ นี่ต้นเสน่ห์จันทร์ขาว ที่แยกหน่อไว้นะครับ ส่วนต้นที่แยกหน่อไว้ครั้งก่อนๆที่ผ่าตาไว้ก็จำหน่ายไปเก็บจะหมดแล้วครับ ยังเหลืออยู่สองต้นที่ว่า เก็บไว้ทำพันธุ์หรือเลี้ยงให้โตครับผม เพราะว่าต้นนี้ราคามีสี่ห้าใบแล้วราคาก็ขยับขึ้นตามใบ จากห้าร้อยแล้วก็ขยับไปเป็นแปดร้อยครับ ต้นนี้เนาะต้น ที่ผมขยายไปประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือต้นที่แยกหน่อไว้คราวก่อนนะครับ ประมาณ นี้เลี้ยงมาประมาณ จากการ ผ่าตามานี้ก็ประมาณ สี่เดือนได้ครับผมต้นยังได้ประมาณนี้อยู่ ได้สามใบกับหนึ่งหลอดครับต้นนี้ สำหรับต้นนี้นะครับได้สามใบกับหนึ่งหลอดครับต้นนี้ เลี้ยงมาแยกเปลี่ยนกระถางสองรอบละ ส่วนต้นนี้มารุ่นก่อนหน่อยเพื่อนๆของนางก็ จำหน่ายไปเก็บหมดแล้วครับสำหรับต้นนี้จันขาวต้นนี้นะ ทีแรกก็มีสามใบผมก็ปล่อยห้าร้อยตอนนี้ก็มีสี่ใบกับหนึ่งหลอด ตัวนี้ก็อยู่ในหลัก แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับตัวนี้จันขาวต้นนี้ สวยครับใบของมัน นี่คือต้นเสน่ห์จันทร์ขาว ที่หนุ่มพนาผ่าตามา เพื่อเพิ่มจำนวนครับผมส่วนต้นแม่เขาผมก็ยังเก็บไว้ครับ ต้นแม่เขา ใบโดน กิ่งไม้ตกใส่ฉีกไปหน่อยหนึ่งนี่คือส่วนเสน่ห์จันทร์ขาวที่หนุ่มพนาชาแนลได้ ทำการผ่าตามาประสบความสำเร็จ มาหลายต้นแล้วนะครับผมทำมาที่นี่ก็รุ่นที่สามแล้วครับที่ทำผ่าตาไว้ นี่รุ่นที่นี่รุ่นที่หนึ่งครับ แล้วนี่รุ่นที่สอง ครับอันนี้คือการ ชำด้วยด้วยทรายนะครับแล้วเราก็มาแยกลงกระถางเล็กอีกทีหนึ่ง นี่คือการ ชำด้วยทรายครับอันนี้นี่รุ่นที่สาม ครับผมที่ทำทำมาครับ ก็ดูปริมาณดูเวลาแล้ว ครับส่วนเสน่ห์จันทร์ขาว ที่หนุ่มพนาชาแนล เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงยากค่อนข้างเลี้ยงยากแต่ถ้าใครเลี้ยงดูเป็น เลี้ยงถูกโฉลกก็ไม่ยากเกินความพยายามครับผมต้นไม้เสน่ห์จันทร์อื่นจะจะเลี้ยงง่ายหน่อย แต่เสน่ห์จันทร์ขาวก็จะ ยากหน่อยครับสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์ขาวแต่ละต้นนะครับผม ผมดูให้ดูต้นหน่อย ครับผมนี่ก็นี่คือส่วนของต้นแม่เขาครับผม นี่คือต้นแม่เขาครับแม่พันธุ์ครับตัวนี้ผมจะเก็บไว้อยู่ ตัวนี้ ใครมาถามซื้อก็ไม่ปล่อยครับเพราะว่าผมจะเก็บทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้ มีแม่เขามีลูกมีหลานตอนนี้มีถึงเหลนแล้วครับผมแยกมาได้สามรุ่นแล้วครับ นี่ต้นแม่เขาครับผมเสน่ห์จันทร์ขาวก็เลี้ยงให้เขาสมบูรณ์ครับ ในส่วนของหนุ่มพนาชาแนลก็ ถือว่า เลี้ยงเสน่ห์จันทร์ขาวได้ถูกโฉลกนะ เสน่ห์จันทร์ขาวที่ผมเลี้ยงนะครับถูกโฉลกนะ นี่คือรุ่นรุ่นลูกเขารุ่นที่หนึ่ง ครับ นี่จะเป็นรุ่นที่สอง ที่ทำนะครับ ก็จำหน่ายจ่ายแจกไปก็เก็บจะหมดแล้วครับตัวนี้ก็ เหลือต้นเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่ารุ่นที่สาม ครับ รุ่นที่สองครับเนี่ย รุ่นที่สองไปน้อยๆบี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 ครับ ก็ สองต้นนี้ก็หลวงพ่อ จองแล้วนะครับเนี่ยก็ จ่ายตังกลัวไม่ได้ก็ให้โยมผู้หญิงเขามาจอง ของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเลี้ยงให้หลวงพ่อเขา ตัวนี้ไม่ขายไม่ได้ตัวนี้สองต้นนี้ เพราะหลวงพ่อท่านจองไว้วันนั้นเอาจันนาคไปต้นหนึ่ง นะครับ ไม่ยากเกินความพยายามครับผมต้นเสน่ห์จันทร์ขาวถ้าใจเรารักที่จะเลี้ยง น้องเขาจริงๆนะครับเสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำ และ แห้งแล้งมากก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ เสน่ห์จันทร์ขาว เขานิสัยเขา จะชอบความชื้นอยู่นะแต่ก็ไม่ถึงขั้นแฉะเหมือนบอน ถ้าเลี้ยงก็อย่าไปรักมากครับปล่อยทิ้งปล่อยขว้างลืมลืมดูใบเขา มากดดูดินแห้งๆก็ค่อยรดน้ำ ไม่ต้องรักเขามากครับรักมาก ไม่รอดครับ นี่คือในส่วนของเสน่ห์จันทร์ขาวที่หนุ่มพนาชาแนล ได้นำเสนอในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปการ ติดตาม ความเจริญเติบโตแล้วก็ความก้าวหน้าของการผ่าตาต้นเสน่ห์จันทร์ขาวของหนุ่มพนาชาแนลในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ ครับนี่ดู อันเล็กอันน้อยนะครับ นี่คือภาพรวมของ ผลงานที่หนุ่มพนาชาแนล ทำการผ่าตาต้นเสน่ห์จันทร์ขาวมาแต่ละรุ่นนะครับผมนี่คือ ความสำเร็จของการผ่าตา เสน่ห์จันทร์ขาวของหนุ่มพนาชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ